อึสึเหรอ
ใช่เอซิขาดแล้ว
<laughs>
กลับมาคุโมะเลย ตาขาดไปครึ่งอันเลย
โธ่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ต่อมา
อ่ะอันสุดท้ายค่อยๆใส่ ค่อยๆวางประณีตลูกประณีตวางดีๆ เย้
เข้าใจว่าเสร็จแล้วดูดิสวยมาก
โอ้ ย
ที่ว่าทำให้ใจอะสวย
น้ำตาจีไหลพอสำเร็จแล้วภารกิจของเรา
ตัวที่สองเอาต่อไปเอง
นี่ อันนี้
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
สวัสดีครับพี่พอร์ชน้องพอใจวันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
มาต่อจิ๊กซอว์ดาบพิฆาตอสูรค่ะ
ไหนดูซิมีรูปอะไรบ้างเนี่ย
จิยูกับชินาบุมาจิโร่แล้วก็อิโกะอิโรสุเกะเนซึโกะฮาจิโร่เอสึแล้วก็มาโคโบะ
อ่า อ่า โอ้โหแล้วพอใจพอใจมั่งใคร
อิโช โกะ
อ่า
มาจิโร่
อ๋อแล้วใครอีกอ่ะ หมดยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราตอนนี้เป็น Jigsaw ถูกไหมพอสเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนพอสจะต่อไหน
ตอนนี้
พอสหยิบมา พอใจจะต่ออันไหน
โดโย่
ทันจิโร่พอเอาสองอันออกไปก่อนพี่พอสอย่างแรกเราก็ต้องอันนี้ก่อนกระจาย Jigsaw ก่อนแล้วเราค่อยมาต่อนะโอเคเปล่า ต้องแยก Jigsaw ก่อน แยก Jigsaw ก่อน โอเคนี่เรากระจาย Jigsaw เป็นแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวพี่พอสเริ่มต่อเลยโอเค
พี่บอลดูตัวก่อนนะว่าอันไหนเป็นยังไง
นี่ชื่ออะไรนะลูกตัวเนี้ยตัวนี้ชื่ออะไรนะ
มาโคโมะ
มาโคโมะหรอ เอาจริงแม่ไม่รู้จักเลยนะ
มาโคโมะอยู่กับ มาโคโมะอยู่กับฟามิงโตะ
มาโคโมะอยู่กับฟามูโตะเหรอ
ฟามิงโตะ
ฟามิงโตะใช่ไหม อ๋อ
คล้ายกับฟามิงโกะ
ก็คล้ายๆกับฟามิงโก้ เหรอ นี่ดูพี่พอดเขาต่อนะ
โอ้โห ต่อไปเป็นใครนะ เซนอิสึเหรอ ดูสิ ต่อได้เยอะด้วยนะเรียบร้อย วางเรียงก็ได้ลูก อันนี้ก็เป็นการฝึกสมาธิของน้องๆไปด้วยนะคะ แม่เราใช้ชิ้นน้อยหน่อย วางก็ได้ลูก อันนี้มันเป็นเหมือนแบบกระดาษเนาะพอเนาะ จะวางไม่ค่อยนิ่ง นี่ ต่อตรงไหนต่อลูก นี่ไง นี่ อันนี้อะไรนะเนี่ย อยู่มุมเนี้ย มุมนี้ใช่ป่ะเนี่ย มุมนี้ใช่ป่ะ ฮะ อันนี้คือตัวอะไรครับ ชื่ออะไร ขาใครนะ อ๋อ อ๋อ ที่อยู่กับคนไหนนะ อ๋อ ที่อยู่กับคนนี้เหรอ ถ้าเป็นอะไรนะ อ๋อ เนซึโกะต้องอยู่กับทันจิโร่ใช่ไหม อันนั้นอยู่ตรงนี้ อยู่ไหน ตรงนี้ป่ะตรงนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะอ๋อ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ลูกอ่ะ อ่าฮะ ใช่ป่ะ เป็นไง
ลง
นี่ก็ อืม เอ๊ะไม่ใช่
มันต้องเป็นสีเหลืองค่ะสีเหลืองเนี่ย
อืถ้ามันเป็นสีไหนหนูต้องหาสีนั้นใช่ไหม เห็นยังเจอสีเหลืองยัง หนูมีสีเหลืองกี่อันหนูลองเปิดดูสิลูก เนี่ย พี่พอดมีสีเหลืองกี่อันดูสิ เห็นไหม เออนั่นแหละสีเหลืองก็เป็นตัวอะไรนะชื่ออะไรนะ
เจซี
เซนอิสึใช่ไหมเซนอิสึเป็นแฟนกับใคร
กับไฮโดรแน่นอนเลย
ฮะเซนอิสึเป็นแฟนกับใครเขาชอบใคร
เนสโกจัง
เขาชอบใครนะ
เนสโกจัง
อ๋อเนซึโกะจัง
เนสเกะก็
อิสึเซนอิสึก็ชอบพูดไงนะ
เนสโกจังอย่างเงี้ยแล้ว แล้วก็วิ่งไล่กันเลยไฮโดรก็มาปกป้องเนส
อ่า เขาชอบเรียกเนซึโกะจังว่าไงนะ
โกจังแล้วไฮโดรมาปกป้อง แล้วก็
อือฮึ
วิ่งวิ่งวิ่งกันแล้วก็เนสเกะเผลอมาแล้วก็ร้องแห่
อือ อ๋อใครร้องแห่อะ
เนสเกะก็มาชนหลังไฮจิโร่เลย
อ๋อโอเคมาต่อกันต่อ
ได้เป็นหนังสือครบหมดแล้วใช่ไหมลูก ต่อมาดูนี่ข้างล่างใคร เนี่ย ถ้าเป็นแนวเนี้ยก็จะเป็นอะไรนะทันจิโร่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ อันนี้มันไม่ใช่มุมครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ นี่ต้องดูข้างล่างไปอีกรอบนึงเนี่ย อืม นี่อันเนี้ยเสื้อนี่เสื้อใครเสื้อเซนอิสึเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางแน่เลย นี่ไม่ใช่
อืมครับ
ไหนดูสิหน้าใครนะ
เป็นอึสึเหรอ
อือหือใช่เอซีขาดแล้ว
<laughs>
กับมาคุโมะเลยตาขาดไปครึ่งอันเลยเดี๋ยว
เอาโน่น
โธ่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ต่อมาคุโมะก็
โอ้โหเริ่มได้ละเริ่มได้เยอะละ ใช่ป่ะ โอเค ระวังค่อยๆลูกต้องจับได้ลูกเดี๋ยวหลุดอีกนะ วางดูตรงนี้สิวางตรงนี้วางตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรนี่หน้าใคร นี่หน้าคนนี้หรือเปล่า อ๋อ นั่น ไม่เป็นไรลองไว้นี่เดี๋ยวพ่อทำให้หน่อยแป๊บนึงต่อไปนั่นอันไปลูกเดี๋ยวแม่ซื้อเอาตกพันทิ้งไปเลยนะพอด อะไรนะน้องทำไมนะพอด ไม่ใช่ต่อ Jigsaw เลยเนี่ยดูดิอู้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ต้องตรงนู้นหรือเปล่าตรงนี้เนี่ย มันต้องอยู่แถวๆตรงนี้ ใช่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  สุดยอด ค่อยๆค่อยๆให้ลงล็อกลูก อ่อนไหวมากอ่อนไหว จริงๆอ่ะลองซื้อมาให้พี่พอร์ชเขาลองต่อ Jigsaw ดูอันนี้ชุดหนึ่งอ่ะชุดหนึ่งมี4แบบ4แบบก็29 บาทใช่พอร์ชเนี่ย4แบบ ใช่4แบบมี4แบบ29 บาท ใช่ใช่แม่ก็เลยลองซื้อมาให้พี่พอร์ชต่อดูก่อนว่าพี่พอร์ชชอบต่อไหม
มีก่อนไหม
ไม่มี นี่ไงที่มือพอร์ชไงที่มือพอร์ชเป็นอะไร อือฮึ เดี๋ยวเราดูก่อนพอร์ชเฉยๆนะพอร์ชนี่ทันจิโร่นี่ไงริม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 หมุนหมุนหมุนนี่ลูกหมุนหมุนนี่ที่เห็นไหมขอบอ่ะ อ่ะแม่จับช่วยจับมาให้อ่ะ ขอบขอบขอบ ช่วยกันจับช่วยกันจับเป็นกระดาษนะอันนี้มันเป็นกระดาษ Jigsaw กระดาษมันจะอ่อนไหวนิดนึงนะ ใช่อ่อนไหว อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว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  อ่ะแม่จับไว้ให้โอ้อ่อนไหวมากเลยอ่ะเซนิสึอ่ะ เซนิสึนิสโกะจังเอายัง มันเป็นกระดาษไงมันก็เลยเหมือนแบบไม่ลงล็อกอ่ะอ่ะแม่กดไว้ให้ นะโอเค ช่วยกันจับช่วยกันจับอ่ะ นี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อใส่พ่ออยู่เฉยก่อนนะเดี๋ยวมันก็เด้นอีก สีแดงเหรอสีแดงนั่นนี่น่าจะ หัวใจอยู่เฉยก่อน ไม่ใช่เหรอใช่ปะ พอใจเธอไปหน่อยพอใจเธอไป พอใจ พอใจเธอไปก่อน แม่กดตรงนี้ไว้ให้ นี่อันนี้แม่ว่าต้นน่าจะเป็นตรงนี้นะพอนี่เอามาเสียบตรงนี้สิลูก นี่เห็นไหมเห็นเหลืองๆใช่ปะ นี่สีเหลืองๆมันต้องทิ่มอยู่ตรงนี้เปล่าใช่ปะไม่ใช่เหรอ อันนี้นี่นี่ที่พ่อนี่นี่อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ใช่นี่นี่นี่เอานี่อันนี้นี่นี่ นี่แหละเอาเสียบเสียบใช่เห็นไหมโอเคถูกปะ แม่กดตรงนี้ไว้ให้ ต้องกดไว้ เร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พอสพี่ชอมพี่พอสตรงนี้ไม่ใช่ลูก โอ้ยมันติดมือแม่ ไม่ใช่ไหม เร็วๆก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว ภารกิจเราจะสำเร็จแล้วนะคะ ภารกิจต่อจิ๊กซอว์กระดาษ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ของใคร สีดำเหมือนไปกียูเลยนะแต่ว่าอาจจะเป็นเนสโกะก็ได้แม่ไหนตัวไหน
ให้หนูต่อ
ให้เพราะให้ลูกใส่มาให้ลูกใส่มา
อืมอืมอืม
ใช่นี่ใครนะ เนสโกะจังจะบอกพูดดิ
ในสกุลจ้าในสกุลจ้า
โอ้ยเหลืออีกสองอัน
ไอ้สองที่ ลิซ่า
อันนี้ให้น้องให้พี่พอเขาใส่ให้พี่พอเขาใส่
อืมอืม
อันนี้มันคู่
อ่ะพี่พอใส่อันสุดท้ายอันสุดท้ายอ่ะพี่พอเร็ว
ใช่ไหม เอา เมื่อกี้เยอะไปตรงไหนอะเนี่ย
โถ เอาอีกอันนึงไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ จะต่อแล้วอ่ะ เพราะจะต่อไป ต่อไปแล้ว
เอาอีกอันนึงไปไหนแล้ว อ่ะอันสุดท้ายค่อยๆใส่ค่อยๆวางประณีตลูกประณีตวางดีๆ เย้
ใจว่าเสร็จแล้วดูดิสวยมาก
โอ้ ย
ที่ว่าทำให้ใจอะสวย
น้ำตาจีไหลพอสำเร็จแล้วภารกิจของเรา
เราจะต่อเอาต่อไปเอง
นี่ อันนี้พี่พอสมาบอกเพื่อนๆก่อนสินี่มันอันนี้คือชื่ออะไรกันบ้างลูก
นี่เหรอ อิโนสุเกะ
อ่า
มาโคโมะ
อ่า
ฟามิงโต
อ่า
เซนิสึคาจิโร่ เนซุโกะ
อันเรามาก่อนมานี่ก่อนเรา เซนิสึเขาเรียก เนสโกะว่าอะไร
เนซุโกะจังเนซุโกะจัง
เนอะแม่ชอบมากเลยอ่ะแม่ชอบเซนิสึ
เอามันพังแล้ว มันพังแล้วอ่ะ
โอเค ฝากกดติดตามคลิปพี่พอดกับน้องพอใจด้วยนะครับ <laughs> เจ๊